ทุกคนเคยคิดไหมว่ารถไฟฟ้าที่เร็วแรงแต่สวยล้ำจะเป็นแบบไหน วันนี้เราจะพาไปสัมผัส สองพันยี่สิบห้า Inverex X สิบ EV รถไฟฟ้าที่มาพร้อมดีไซน์เหนือจินตนาการและสมรรถนะสุดเร้าใจเพียงเปิดประตูคุณก็จะเห็นเส้นสายตัวรถที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัยตั้งแต่ไฟหน้าแบบเลดที่เฉียบคมจนถึงกระจังหน้าที่ออกแบบให้เข้ากับแอโรไดนามิกได้อย่างลงตัวตัวถังเรียบหรูแต่ยังคงความสปอร์ตและสีใหม่ที่ทำให้ทุกมุมมองดูพรีเมียมมากขึ้นสมรรถนะของ X สิบ EV นั้นไม่ธรรมดามอเตอร์ไฟฟ้าทรงพลังให้กำลังขับสูงสุดที่ทำให้คุณเร่งจากศูนย์ถึงร้อยได้อย่างนุ่มนวลและเงียบแต่ยังคงให้ความรู้สึกแรงและสนุกสนานในการขับขี่ระยะทางการชาร์จต่อครั้งสามารถใช้งานได้ไกลมากเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเบาะนั่งสบายและรองรับสรีระผู้ขับขี่อย่างดีหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่และระบบอินโฟเทนเมนต์ที่รองรับทุกการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือระบบนำทางเสียงและยังมีพื้นที่เก็บของเพียงพอสำหรับทุกความต้องการของครอบครัวเทคโนโลยีใน X สิบ EV ก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับอัตโนมัติระบบตรวจจับสภาพรอบข้างและระบบควบคุมเสถียรภาพรถช่วยให้ทุกการเดินทางมั่นใจยิ่งขึ้นในด้านความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัยหอลายจุดระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อเจอสถานการณ์ฉุกเฉินและโครงสร้างตัวถังแข็งแรงลดแรงกระแทกให้ผู้โดยสารได้อย่างดีราคาของ สองพันยี่สิบห้า Inverex X สิบ EV นั้นน่าประทับใจเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ให้มามันเป็นรถไฟฟ้าที่คุ้มค่ากับการลงทุนสำหรับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีแล้ว X สิบ EV ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ยุโรปหรือเอเชีย X สิบ EV โดดเด่นทั้งในเรื่องระยะทางการชาร์จสมรรถนะการขับขี่และราคาโดยที่ยังคงความสวยล้ำและทันสมัยให้ความรู้สึกพรีเมียมเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความแรงแต่ก็ไม่ละทิ้งความสะดวกสบายและความปลอดภัยทุกครั้งที่คุณขับคุณจะรู้สึกได้ถึงความลื่นไหลและเทคโนโลยีที่ตอบสนองทุกความต้องการของชีวิตประจำวันและสำหรับคนที่ชอบการขับขี่สนุกสนาน X สิบ EV ก็ให้ความตื่นเต้นทุกครั้งที่คุณแตะคันเร่งทำให้การเดินทางไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไปนี่คือรถไฟฟ้า สองพันยี่สิบห้า Inverex X สิบ EV ที่รวมทุกสิ่งที่คุณต้องการไว้ในคันเดียวไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สวยสมรรถนะแรงเทคโนโลยีล้ำสมัยความปลอดภัยครบครันและราคาที่จับต้องได้ใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าที่คุ้มค่าและครบเครื่องแบบนี้ X สิบ EV จะทำให้คุณหลงรักตั้งแต่ครั้งแรกที่ขับ ทุกคนเคยคิดไหมว่ารถไฟฟ้าที่เร็วแรงแต่สวยล้ำจะเป็นแบบไหน วันนี้เราจะพาไปสัมผัส สองพันยี่สิบห้า Inverex X สิบ EV รถไฟฟ้าที่มาพร้อมดีไซน์เหนือจินตนาการและสมรรถนะสุดเร้าใจเพียงเปิดประตูคุณก็จะเห็นเส้นสายตัวรถที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัยตั้งแต่ไฟหน้าแบบเลดที่เฉียบคมจนถึงกระจังหน้าที่ออกแบบให้เข้ากับแอโรไดนามิกได้อย่างลงตัวตัวถังเรียบหรูแต่ยังคงความสปอร์ตและสีใหม่ที่ทำให้ทุกมุมมองดูพรีเมียมมากขึ้นสมรรถนะของ X สิบ EV นั้นไม่ธรรมดามอเตอร์ไฟฟ้าทรงพลังให้กำลังขับสูงสุดที่ทำให้คุณเร่งจากศูนย์ถึงร้อยได้อย่างนุ่มนวลและเงียบแต่ยังคงให้ความรู้สึกแรงและสนุกสนานในการขับขี่ระยะทางการชาร์จต่อครั้งสามารถใช้งานได้ไกลมากเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ภายใน ห้องโดยสารถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเบาะนั่งสบายและรองรับสรีระผู้ขับขี่อย่างดีหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่และระบบอินโฟเทนเมนต์ที่รองรับทุกการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือระบบนำทางเสียงและยังมีพื้นที่เก็บของเพียงพอสำหรับทุกความต้องการของครอบครัวเทคโนโลยีใน X สิบ EV ก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับอัตโนมัติระบบตรวจจับสภาพรอบข้างและระบบควบคุมเสถียรภาพรถช่วยให้ทุกการเดินทางมั่นใจยิ่งขึ้นในด้านความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัยหอลายจุดระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อเจอสถานการณ์ฉุกเฉินและโครงสร้างตัวถังแข็งแรงลดแรงกระแทกให้ผู้โดยสารได้อย่างดีราคาของ สองพันยี่สิบห้า Inverex X สิบ EV นั้นน่าประทับใจเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ให้มามันเป็นรถไฟฟ้าที่คุ้มค่ากับการลงทุนสำหรับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีแล้ว X สิบ EV ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ยุโรปหรือเอเชีย X สิบ EV โดดเด่นทั้งในเรื่องระยะทางการชาร์จสมรรถนะการขับขี่และราคาโดยที่ยังคงความสวยล้ำและทันสมัยให้ความรู้สึกพรีเมียมเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความแรงแต่ก็ไม่ละทิ้งความสะดวกสบายและความปลอดภัยทุกครั้งที่คุณขับคุณจะรู้สึกได้ถึงความลื่นไหลและเทคโนโลยีที่ตอบสนองทุกความต้องการของชีวิตประจำวันและสำหรับคนที่ชอบการขับขี่สนุกสนาน X สิบ EV ก็ให้ความตื่นเต้นทุกครั้งที่คุณแตะคันเร่งทำให้การเดินทางไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไปนี่คือรถไฟฟ้า สองพันยี่สิบห้า Inverex X สิบ EV ที่รวมทุกสิ่งที่คุณต้องการไว้ในคันเดียวไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สวยสมรรถนะแรงเทคโนโลยีล้ำสมัยความปลอดภัยครบครันและราคาที่จับต้องได้ใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าที่คุ้มค่าและครบเครื่องแบบนี้ X สิบ EV จะทำให้คุณหลงรักตั้งแต่ครั้งแรกที่ขับ